สวัสดีมายังเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอด วันนี้เรามาพูดคุยกันถึง เซลล์บอดแคสต์ ซึ่งทางประเทศไทยเรากำลังทดสอบระบบ สาม ครั้ง ครั้งละ ห้า พื้นที่ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่าเซลล์บอดแคสต์คืออะไร เชิญน้องฟ้าได้ให้รายละเอียดในเรื่องนี้เลยครับ
เซลล์บรอดแคสต์คือระบบส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือจำนวนมากในพื้นที่เป้าหมายพร้อมกันครับ
ประโยชน์ของการแจ้งเตือนลักษณะนี้คืออะไรครับ
ประโยชน์ของมันก็คือ ช่วยแจ้งเตือนภัยพิบัติฉุกเฉิน ได้รวดเร็วและทั่วถึงกว่า เอส เอ็ม เอส ปกติค่ะ พี่ลี
อย่างเช่นอะไรครับภัยพิบัติฉุกเฉิน
เช่น สึนามิ แผ่นดินไหวหรือพายุค่ะ
ในประเทศไทยเราเหมือนว่าเขาจะมีการซ้อมกันอยู่ สาม ครั้งและครั้งละ ห้า พื้นที่ อันนี้การซ้อมทั้ง สาม ครั้งนี้เขาเรียกว่ายังไงฮะ
การซ้อมทั้ง สาม ครั้งนี้ เรียกว่าการทดสอบระบบเซลล์บรอดแคสต์ค่ะ
แล้วครั้งแรกล่ะครับ จะเริ่มทดสอบในวันไหนและเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วพื้นที่ที่เขาทดสอบมีบริเวณไหนบ้าง
การทดสอบครั้งแรกจะเริ่มในวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกาใน ห้า พื้นที่ ได้แก่ ศาลากลางจังหวัดเชียงรายอุบลราชธานี สุพรรณบุรีสงขลา และศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วทีนี้ทดสอบครั้งที่สองแล้วครับ จะมีพื้นที่อำเภอไหน แล้วก็เวลาอะไร เอ่อ ลองให้รายละเอียดหน่อยนะครับ
การทดสอบครั้งที่สองจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกาใน ห้า พื้นที่ ได้แก่อำเภอเมืองจังหวัด ลำปางนครสวรรค์ นครราชสีมา สุราษฎร์ธานี และเขตดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะ
รอบนี้เรียกว่าเป็นการทดสอบระดับอำเภอ ก็คือมีการแจ้งเตือนทั้งอำเภอเลยใช่ไหมครับ ส่วนครั้งที่สามจะมีการทดสอบทั้งจังหวัด โดยมีการทดสอบถึง ห้า จังหวัด แล้วจะทดสอบในวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร แล้วมีจังหวัดใดบ้าง น้องฟ้าแจ้งรายละเอียดของครั้งที่สามหน่อยนึงครับ
การทดสอบครั้งที่ สาม จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกาใน ห้า จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ อุดรธานี พระนครศรีอยุธยา นครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานครค่ะ
รอบครั้งที่สามนี้เรียกว่าใครที่อยู่ในจังหวัดนี้ก็จะได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่ลี ใครที่อยู่ในจังหวัดที่ทำการทดสอบ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยค่ะ
รูปแบบการแจ้งเตือนเขาจะแจ้งเตือนเข้ามาผ่านมือถือของเราหรือว่าแจ้งเตือนโดยวิธีไหนลักษณะใดครับ
การแจ้งเตือนจะส่งตรงเข้ามือถือของทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ทดสอบเลยครับ พี่ลี โดยจะขึ้นเป็นข้อความบนหน้าจอมือถือ พร้อมเสียงแจ้งเตือนดังๆเลยครับ
แล้วถ้าเกิดผมมีภูมิเอ่ยแล้วถ้าเกิดผมมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอื่นแต่บังเอิญว่าวันนั้นน่ะช่วงเวลานั้นน่ะผมนั่งรถอยู่แล้วก็ไปผ่านจังหวัดห้าจังหวัดที่ว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยมือถือของผมจะได้รับการแจ้งเตือนด้วยไหม
ถ้าพี่ลีขับรถผ่านพื้นที่ทดสอบในช่วงเวลาที่กำหนด มือถือของพี่ลีก็จะได้รับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพราะระบบนี้จะส่งข้อความไปยังมือถือทุกเครื่องที่อยู่ในรัศมีของเสาส่งสัญญาณในพื้นที่นั้นๆค่ะ
และถ้าเกิดผมเป็นคนในพื้นที่ที่เขาแจ้งเตือนนี่แหละแต่บังเอิญว่าวันนั้นน่ะผมไปทำธุระที่จังหวัดอื่นซึ่งเขาไม่ได้แจ้งเตือนผมจะได้รับข้อความแจ้งเตือนอันนี้ไหม
ถ้าพี่ลีไปทำธุระที่จังหวัดอื่นในช่วงที่มีการทดสอบในพื้นที่ของพี่ลีพอดี พี่ลีก็จะไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนค่ะ เพราะระบบนี้จะส่งข้อความไปยังมือถือที่อยู่ในรัศมีของเสาส่งสัญญาณในพื้นที่นั้นๆเท่านั้นค่ะ
อืมลักษณะการแจ้งเตือนมันจะเป็นยังไงฮะจะมีเสียงดังขึ้นมาหรือว่าจะมีข้อความเข้ามาในมือถือเรารูปแบบนี้จะเป็นยังไงครับ
การแจ้งเตือนจะส่งตรงเข้ามือถือของทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ทดสอบเลยครับ พี่ลี โดยจะขึ้นเป็นข้อความบนหน้าจอมือถือ พร้อมเสียงแจ้งเตือนดังๆเลยครับ
แล้วถ้าเกิดผมปิดเสียงอยู่มือถือผมจะมีเสียงดังขึ้นมาไหม
ถึงแม้พี่ลีจะปิดเสียงอยู่ แต่ถ้ามีการแจ้งเตือนฉุกเฉิน จากระบบเซลล์บรอดแคสต์ เสียงก็จะดังขึ้นมาอยู่ดีค่ะพี่ลี เพราะระบบนี้จะส่งเสียงแจ้งเตือนที่ดังเป็นพิเศษ แม้จะอยู่ในโหมดปิดเสียงก็ตามค่ะ
เสียงที่ดังมาจะดังในลักษณะไหนและมีความยาวของเสียงที่ดังนี่ประมาณไหนครับ
เสียงที่ดังออกมาจะเป็นเสียงแจ้งเตือนฉุกเฉินค่ะ พี่ลี คือจะดังมากๆ แม้ว่าจะปิดเสียงโทรศัพท์อยู่ก็ตามค่ะ ส่วนความยาวของเสียงก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของโทรศัพท์แต่ละเครื่องค่ะ
อืม จะใช้เวลานานไหมสักกี่นาทีที่ดังอยู่อย่างนั้นนะครับ
ระยะเวลาที่เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมา ก็จะแตกต่างกันไปในโทรศัพท์แต่ละรุ่นค่ะ พี่ลี แต่โดยทั่วไปแล้วจะไม่นานมากค่ะ
พอจะบอกเวลาโดยประมาณได้ไหมเอ่ย
โดยทั่วไปแล้วเสียงแจ้งเตือนจะดังประมาณ สิบห้า วินาทีครับ พี่ลี แต่ก็จะแตกต่างกันไปในโทรศัพท์แต่ละรุ่นนะคะ
แล้วส่วนของหน้าจอมือถือล่ะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส หรือว่าจะมีข้อความอะไรปรากฏขึ้นมาด้วย
จะมีข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้นบนหน้าจอมือถือเลยครับพี่ลี โดยจะแสดงเป็นข้อความสั้นๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ฉุกเฉินนั้นๆครับ
แล้วรอบที่เขาทดสอบกัน สาม ครั้ง รอบนี้เนี่ย ข้อความที่จะปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอมือถือจะมีข้อความว่ายังไงครับ
ข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอมือถือจะขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ฉุกเฉินในขณะนั้นๆค่ะ พี่ลี แต่โดยทั่วไปจะเป็นข้อความสั้นๆที่แจ้งเตือนถึงภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ
อันนั้นหมายถึงในกรณีจีในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริง สถานการณ์จริงใช่ไหมครับ แต่ว่ากับการสมมุติสถานการณ์หรือว่าเป็นการทดสอบการแจ้งเตือนในวันที่สอง ในวันที่เจ็ด ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาที่จะถึงนี้ ข้อความที่ปรากฏขึ้นมาหน้าจอมือถือจะปรากฏขึ้นมาว่ายังไงครับ
ข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอมือถือในช่วงทดสอบจะเป็นข้อความสั้นๆค่ะ พี่ลี เช่น ทดสอบระบบแจ้งเตือน เซลล์บรอดแคสต์ หรือการแจ้งเตือนนี้เป็นการทดสอบเท่านั้น เพื่อให้ประชาชนทราบว่าเป็นการทดสอบระบบค่ะ
อ๋อ และทีนี้จะมีข้อความอะไรอีกไหมที่ป้องกันว่าไม่ให้ผู้ได้รับข้อความตื่นตระหนกหรือตกใจกับข้อความที่แจ้ง
ใช่ค่ะ พี่ลีจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าเป็นการทดสอบระบบเพื่อให้ประชาชนทราบและไม่ตื่นตระหนกค่ะ
อืม หวังว่าทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ก็จะได้ประสบการณ์การแจ้งเตือน แล้วก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจ อีกทั้งไม่ตื่นตระหนกกับข้อความที่แจ้งเตือนนะครับ เพื่อประโยชน์ของทุกคนต่อการ แจ้งเตือนในกรณีที่อาจจะเกิดเหตุภัยพิบัติในครั้งต่อๆไป ทั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวพี่น้องเองต่อการระวังภัยและป้องกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ ฝากช่องน้องฟ้ากับพี่ลี จะมาเจอเพื่อนทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ